วันนี้เราจะมาถ่าย vlog กันนะครับ ไปสระแก้วกันอย่างอื่นต้องมา เลือกน้ำก่อนจะไป นี่
ยอมมิเตอร์ไหมคะนี่ค่ะ โอเคเลยค่ะ
เราจะออกเดินทาง ตอนนี้กำลังออกจากกรุงเทพนะครับ ไม่ถ่ายให้เห็นป้ายด้วยดิ ตอนนี้นะครับทุกคนผมขับ ออกมาจากบางกอกประมาณ 30 กิโลแล้วตอนนี้อยู่ที่ฉะเชิงเทรา ตอนนี้หิวน้ำมากแล้วก็ปวดตูดมาก ระยะทาง วันนี้ที่ต้อง ขับก็ประมาณเกือบ 200 กิโล ไกลมาก แต่ ค่อยๆพักไปครับทุกคน ตอนนี้แวะมาซื้อ Slurpee นะครับ
น่าจะบอกมันนิดนึงหรอกจะขึ้นจะอะไรอ่ะ
ไปกันต่อครับทุกคนอีก 130 กว่ากิโล
โอ้ยสลับปีก
อีก 130 กิโล ไปต่อครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วย กดกันเยอะๆ คันหัวเฉยๆ ดูตากล้องไม่ทำงานนะ ให้ถ่ายคลิปเมื่อกี้ไม่ถ่ายครับ
กูถ่ายแล้วเดี๋ยวเธอก็บอกว่าเดี๋ยวเมมเต็มอีกก็ไม่ถ่ายดิ
นี่ โคตรคันหัวเลยใส่หมวกกันน็อก
กูนี่คันไม้คันมือจะตีมึงเหลือเกินไอ้สัส
แต่ตากล้องไม่ทำงานนะครับทุกคน ให้ถ่ายคลิปเมื่อกี้ไม่ถ่ายครับ
ควายเงินกูก็ไม่ได้ไอ้สัสมึงไม่ใช้เงินตากล้องอีกไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไปเดี๋ยวเราก็ลุยต่อไปดู ตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในธรรมชาติ ตอนนี้แวะปั๊มที่2แล้วนะครับทุกคน โอ้โห เมื่อยมาก ตอนนี้เหลืออีกประมาณ70กว่ากิโล อีกประมาณ1ชั่วโมงกว่า ก็จะถึง ปวดตูดแล้วก็ปวดหลังมากเลย หานั่งพักก่อนแล้วกัน Let's go เดินทางกันต่อ ถึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้กำลังแวะ กินข้าว แบตเหลือประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ขอตัวหากินข้าว แล้วก็ ไปหาชาร์จแบตก่อนนะครับ